วันนี้ชอบมากๆ ที่ได้รู้จักว่าถ้าเราไม่มีที่ดินของตัวเอง ก็ปลูกข้าวหรืออะไรก็ได้ตามความเหมาะสมของพื้นที่ ที่นี่ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ เป็นที่ดอน เหมาะกับการปลูกข้าวไร่ พี่อุไรปลูกข้าวในที่ดินของตัวเองส่วนหนึ่ง แต่ไม่พอขาย จึงขอใช้สวนปาล์มของคนในชุมชน ปลูกข้าวเพิ่มยอดขาย เจ้าของที่ดินมีพี่อุไรดูแลสวนปาล์มให้ เพราะต้องมาดูแลข้าวสม่ำเสมอ พี่อุไรมีที่ดินปลูกข้าว มีรายได้เพิ่ม โดยไม่ต้องเช่าที่ดิน เรียกว่าประโยชน์ต่างตอบแทน วินวินทั้งคู่ ถ้าหลายคนรู้และใช้ประโยชน์จากที่ดินแบบนี้ได้ ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน วิสัยทัศน์กรมการพัฒนาชุมชนคือ เศรษฐกิจฐานราก มั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี 2565 ข้อนี้อาจออกสอบ ตอนพี่สอบ ออกสอบจ้า ขอให้โชคดีทุกคน บ๊ายบาย